สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับลูน่ารับหน้าที่สปอยมังงะ ช่องอ้วนน้อยซอย2นะคะ มังงะที่จะนำมาสปอยนี้มีชื่อเรื่องว่า Boy's Abyss หรือห้วงเหวลึกของเด็กหนุ่มเล่มที่ 9 ผลงานของเรียวมิเนนามิ ไปติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ ตอนที่ 79 ความเงียบเกิดขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่ทั้ง3คนได้เจอกันเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน เพราะแบบนั้นทำให้ชาโกถึงกับเป็นลมหมดสติไป และก่อนที่เรจิจะได้ทำอะไร เกนก็แบกเธอเข้าไปนอนในห้อง เรจิเข้าไปถามอาการ เผื่อว่าต้องการรถพยาบาล แต่เธอก็บอกว่าขอแค่นอนพักสักหน่อยก็พอ หลังจากนั้นเขาก็ออกจากห้องนอน และเกนก็ถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เรจิจึงบอกว่าเธอกินข้าวไม่ได้และไม่ได้ไปโรงเรียนมานานแล้ว เขาพูดพร้อมกับมองไปรอบๆและเห็นว่ามีถุงอาหารวางอยู่ จึงหันไปถามเกณฑ์ว่าอาศัยอยู่ที่นี่นานหรือยัง เกณฑ์จึงบอกว่าตั้งแต่ที่แยกกับเขาคราวนั้น ในขณะเดียวกันชาโกรู้สึกตัวขึ้นอีกครั้ง และคิดได้ว่าเตียงที่เธอนอนอยู่เป็นเตียงที่เรจิและชิบะเคยมีความสัมพันธ์กัน เธอจึงกลิ้งลงจากเตียงทันที ด้านเรจิได้บอกเกณฑ์ว่าคิดว่าเกณฑ์ออกจากเมืองไปแล้ว ซึ่งเคนก็ตอบกลับมาว่าเขาไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ เรจิจึงถามอีกว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ทั้งๆที่ไม่รู้จักชิบะ พอเห็นเรจิพูดทำนองว่าเกณฑ์มีความสัมพันธ์กับชิบะ เขาก็ลุกขึ้นทันที แล้วบอกว่าเขาไม่เหมือนกับเรจิ จากนั้นก็ถามเรจิกลับไปว่าทำไมถึงมาที่นี่ เรจิจึงบอกว่าเธอทวงกุญแจที่ให้เขาไว้ แต่เขาหาไม่เจอ จึงอยากบอกให้เธอรู้ จากนั้นก็ถามเกณฑ์กลับไปว่ามาอยู่ที่นี่ทำไม เกณฑ์เลยเล่าว่าเขาพยายามฆ่าแฟนสาวแต่เธอหนีไปได้ เขาเลยต้องออกจากห้องของเธอ เขาเดินไปทั่วเมืองเพราะไม่รู้จะไปที่ไหน จนกระทั่งนึกได้ว่า เคยเจอกับชิบะตอนที่เรจิเข้าโรงพยาบาลจึงติดต่อไป ซึ่งเธอก็ยอมให้เขาอยู่ที่นี่ แถมยังส่งอาหารให้โดยไม่ถามอะไรสักคำ เรจิจึงถามอีกว่าวางแผนจะทำอะไรต่อ เขาจึงบอกว่ายังไม่รู้เหมือนกัน จากนั้นก็บอกอีกว่าคิดว่าเรจิจะตายไปพร้อมกับนากิตั้งแต่วันนั้น แต่สุดท้ายเรจิก็แค่อยากช่วยเธอใช่ไหม ซึ่งเรจิก็บอกว่าใช่ และยังบอกอีกว่าตอนนี้เธอมีชีวิตอยู่อย่างเหมาะสมแล้ว เกนมองจ้องเข้าไปในตาของเรจิ พร้อมก็บอกว่าเขากลับมาแล้ว ส่วนชาโกะที่ได้ยินก็รู้สึกแย่ลงกว่าเดิม ในขณะเดียวกันเสียงประตูห้องก็ดังขึ้น ซึ่งคนที่เข้ามาก็คือชิบะนั่นเอง ตอนที่ 80 ชิบะเดินเข้าไปในห้องแล้วถามเรจิว่ามาหาเธอมีอะไรหรือเปล่า ซึ่งเขาก็บอกว่าเพราะเรื่องกุญแจ เธอจึงหันไปมองหน้าเกณฑ์และเข้าใจว่าเกณฑ์ยังไม่ได้บอกเรจิเรื่องกุญแจจึงไม่พูดอะไรออกไป เรจิถามว่าดูแลเกณฑ์มาตลอดเลยใช่ไหม ซึ่งเธอก็บอกว่าเกนเป็นคนที่ต้องการใครสักคนในตอนที่ไขว้เขวเธอจึงให้ที่พักพิง แล้วรอดูว่าเขาจะตัดสินใจยังไงจะออกไปจากเมืองหรือจะกลับไปมอบตัวแต่ไม่ว่าทางไหนเธอก็พร้อมสนับสนุนทั้งนั้น และเธอยังคิดว่ามันเป็นทางเลือกของเรจิเช่นเดียวกันเพราะเขาเหมาะแก่การออกไปจากเมืองนี้แล้วค้นหาที่ที่เขาควรอยู่ เกนได้ฟังแบบนั้นก็ยิ้มเยาะออกมาโดยคิดว่าเธอกำลังพูดเรื่องบ้าๆอีกแล้วและที่เธอให้เขาอยู่ที่นี่ก็เพื่อสร้างความไว้ใจให้เรจิเท่านั้นและเขาก็กำลังช่วยเธอแย่งชิงทุกอย่างของชาโกะมาด้านชิบะเองก็เอาแต่คิดว่าเธอเสียใจสำหรับความผิดพลาดทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่มันก็คุ้มมากแล้วที่สามารถแยกเขาออกจากแม่ได้ และในตอนนั้นเองก็มีเสียงดังมาจากห้องนอนเธอจึงเปิดประตูเข้าไปดูซึ่งเธอก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งในตอนแรกเธอตกใจมากเพราะคิดว่าเป็นนากิแต่พอมองไปสักพักก็รู้ว่านั่นคือชาโกะซึ่งพอรู้แบบนั้นก็รีบก้มหัวขอโทษทันทีแต่ชาโกะก็บอกว่าเธอเองก็มีส่วนผิดเช่นเดียวกันถึงแบบนั้นชิบะก็ยังคงยืนยันว่าความผิดของเธอใหญ่กว่าซึ่งพอได้ยินแบบนั้นชาโกะก็บอกว่าเธอเองก็เป็นผู้หลบหนีเช่นเดียวกันดังนั้นให้เธออยู่ที่นี่ด้วย ตอนที่ 81 ชาโกะเชื่อว่าชิบะให้เกณฑ์อยู่เพื่อสร้างความไว้ใจให้เรจิเท่านั้นและเธอก็เชื่อว่าชิบะจะต้องมีแผนการบางอย่างแน่นอนหลังจากขออยู่ที่ห้องด้วยเรจิก็เข้ามาหาเธอแต่เธอก็จับมือเขาไว้และบอกว่าเขาเป็นคนบอกให้เธอขอคำแนะนำจากชิบะ ซึ่งเธอยินดีที่จะเชื่อในตัวชิบะถ้าเขาเองก็ทำแบบเดียวกัน ได้ยินแบบนั้นชิบะก็กัดฟันแน่นในตอนที่ก้มหน้าแต่สุดท้ายก็เงยหน้าขึ้นมายิ้มและขอบคุณชาโกะที่เชื่อในตัวเธอแต่เธอก็บอกอีกว่าถ้าชาโกะมาอยู่ที่นี่ทางครอบครัวต้องแจ้งตำรวจอย่างแน่นอนและถ้าเป็นแบบนั้นทุกคนในห้องนี้ก็จะเดือดร้อนไปด้วยชาโกะเลยบอกว่าตอนนี้เธอผอมลงมากและนั่นก็ทำให้เธอทนไม่ไหวแม้จะเดินทางเพียงระยะสั้นและบางทีเธอก็หลงหลงลืมลืมจนน่าเป็นห่วงว่าเมื่อกลับไปถึงบ้านเธอจะบอกที่อยู่ของเกณฑ์และนั่นจะทำให้ชิบะเดือดร้อนมากกว่าเดิมดังนั้นจึงควรให้เธออยู่ที่นี่ด้วยเมื่อได้ยินแบบนั้นเรจิก็ชวนชาโกะกลับบ้านซึ่งชิบะก็เห็นด้วยโดยบอกว่าไม่ยอมให้เกณฑ์และเธอที่ต่างเพศมาอาศัยอยู่ด้วยกันจู่ๆเกณฑ์ที่เงียบอยู่นานก็ปัดของที่อยู่บนโต๊ะออกพร้อมก็บอกให้ทุกคนหยุดพูดและออกไปซะในตอนนั้นชิบะได้แต่บอกให้ตัวเองใจเย็นเพราะตอนนี้เรจิกลับมาแล้วเธอจึงบอกว่าเกณฑ์คงอึดอัดที่ได้เจอคนเยอะๆพร้อมกันดังนั้นเธอจะกลับบ้านแต่ในตอนนั้นเองชาโกะก็เดินเข้าไปในห้องนอนและปิดประตูทันทีพร้อมกับบอกว่าเธอจะอยู่ที่นี่เรจิจึงได้แต่ขอโทษชิบะและบอกว่าจะพาชาโกะออกไปเองเมื่อเธอพร้อมซึ่งชิบะก็ไม่ได้ว่าอะไรเพียงแค่ขอตัวกลับเท่านั้นซึ่งเรจิก็เป็นคนเดินไปส่งถึงหน้าประตู โดยก่อนกลับเธอได้บอกให้เขาโทรหาถ้ามีปัญหาอะไรที่สำคัญยังมีเรื่องมากมายที่ต้องคุยกันจากนั้นเธอก็เดินออกไป พอเรจิปิดประตูเธอก็กระแทกร่มลงที่พื้นอย่างแรงด้วยความไม่พอใจแต่สุดท้ายก็ต้องกลับบ้านด้านเรจิพยายามเกลี้ยกล่อมให้ชาโกะกลับบ้านแต่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเก่นที่นั่งเงียบอยู่นานจึงลากเขาออกไปพร้อมกับถามว่าคงไม่คิดว่าเขาจะทำอะไรกับชาโกะแบบที่ชิบะพูดใช่ไหมจากนั้นก็ปิดประตูแล้วกลับเข้ามาในห้องซึ่งชาโกะก็เปิดประตูออกมาพอดีเกนจึงบอกให้เธอกลับบ้านแต่เธอกลับบอกว่าจะอยู่ที่นี่และยังบอกอีกว่าชิบะต้องการให้เรจิออกไปจากเมืองหรือบางทีอาจไปพร้อมกับเขาก็ได้แต่เธอจะไม่ยอมให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นเด็ดขาด ตอนที่ 82 เมื่อตอนที่ยังเป็นเด็กชาโกะมักอ่านข้อความที่คนอื่นกลั่นแกล้งเธอแล้วก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจพอเกนมาเห็นก็บอกให้เธอเลิกอ่านเรื่องพวกนั้นซะจากนั้นก็พาเธอไปส่งบ้านโดยระหว่างทางเธอได้ถามเขาว่า ทำไมถึงเข้ามาช่วยเธอแต่เขากลับบอกว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อเธอเขาแค่อยากให้คนพวกนั้นอยู่ในที่ของตัวเองและเขาก็ถามเธอว่ารู้ไหมว่าทำไมเธอถูกแกล้งคำตอบของเธอคือเพราะเธออ้วนแต่เขากลับบอกว่าที่เธอถูกแกล้งเป็นเพราะสายตาที่ดูอ่อนแอคู่นั้นและอีกอย่างก็เป็นเพราะเธอน่ารักดังนั้นอย่าด้อยค่ารูปลักษณ์ของตัวเองเด็ดขาดนั่นถือเป็นคำพูดที่ทำให้เธอตกหลุมรักเขาแต่เธอเชื่อว่าเขาจำคำพูดนั้นของตัวเองไม่ได้แล้วในตอนที่เธอกำลังนึกถึงเรื่องราวในอดีตอยู่นั้นเก่นก็บอกให้เธอกลับบ้านไปเพราะกลัวพ่อแม่จะแจ้งตำรวจแต่เธอกลับบอกว่าพวกเขาจะไม่ทำแบบนั้นเพราะตอนนี้เธอก็เหมือนสัตว์เลี้ยงที่ไม่มีประโยชน์อะไรจากนั้นเขาก็ถามเธอว่าจะออกไปกับเรจิไหมแต่เธอกลับบอกว่าเธอไม่มีอะไรไปแข่งกับนากิคนที่เรจิคิดถึงตลอดเวลาได้เลยและการที่เขาบอกให้เธอขอคำแนะนำจากชิบะก็คงเป็นเพราะอยากไล่เธอออกไปเท่านั้นเขาแค่พยายามทำตามในสิ่งที่ใครสักคนบอกเพื่อให้คนคนนั้นพอใจและเธอก็เชื่อว่าเก่นเข้าใจเรจิมากกว่าเขาด้านเรจิกลับมาถึงบ้านและตั้งใจจะให้เงินกับคาซูแต่ยังไม่ทันเข้าบ้านก็เห็นความผิดปกติบางอย่างก่อนที่แม่จะบอกให้เขาเข้าบ้านไปเงียบๆเพราะไม่อย่างนั้นคาซูจะอับอายนั่นทำให้เขารู้ว่าเธอแอบฟังที่เขาและคาซูคุยกันเมื่อวานนี้เขาจึงเก็บเงินใส่กระเป๋าแล้วเดินเข้าไปในห้องพร้อมกับคิดว่าหนทางของคาซูถูกปิดตายแล้วอีกด้านชิบะกำลังค้นหาข้อมูลของโรงพยาบาลที่รับรักษาอาการกินอาหารไม่ได้นั่นก็เพราะจะให้ชาโกะเข้ารักษา ตอนที่ 83 หลังจากเรจิส่งยายขึ้นรถไปยังศูนย์ดูแลผู้ชราเขาก็ได้รับข้อความจากชิบะโดยบอกว่ามีเรื่องอยากคุยเกี่ยวกับอาการของชาโกะอย่างเร่งด่วนพอเห็นแบบนั้นเขาก็บอกว่าจะรีบไปที่อพาร์ตเมนต์แต่เธอกลับชวนเขาไปที่ร้านกาแฟเพื่อพูดคุยกันก่อนที่จะไปที่นั่นเมื่อไปถึงเธอก็ถามว่าชาโกะใช้เวลานานแค่ไหนถึงผอมลงขนาดนั้นซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันรู้เพียงแค่หลังจากไม่ได้เจอกันมา3 เดือนชาโกะผอมลงอย่างเห็นได้ชัดเธอจึงบอกว่านั่นอาจเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าชาโกะมีบางอย่างผิดปกติ อาจเป็นโรคเบื่ออาหารรุนแรงก็ได้ดังนั้นควรรับการรักษาซึ่งเขาก็ถามว่ามันต้องทำขนาดนั้นเลยหรือเธอไม่ตอบแต่ถามกลับมาว่าเมื่อวานเขาให้ชาโกะนอนบนเตียงใช่ไหมเพราะเขาบอกว่าใช่เธอก็ถามอีกว่าเขาคิดดีแล้วหรอที่ให้ชาโกะนอนในที่ที่เธอและเขาเคยใช้ร่วมกันชาโกะที่รู้เรื่องนั้นก็คงจะรับไม่ได้แต่ก็ไม่สามารถพาตัวเองออกจากเตียงได้เพราะร่างกายยังไม่พร้อมและนั่นก็เพียงพอแล้วที่จะต้องพาชาโกะเข้ารับการรักษาพอได้ยินแบบนั้นเขาก็เงียบไปจนเธอต้องเรียกสติเขากลับมาแล้วบอกว่าถ้าชาโกะยังอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของเธอ เธอจะเรียกรถพยาบาลไปที่นั่นแม้การทำแบบนั้นจะทำให้มีคนพบเกณฑ์แต่ชีวิตคนก็สำคัญกว่าเธอพูดออกไปด้วยสีหน้ากังวลทั้งๆที่ความจริงแล้วเธอได้วางแผนมาตั้งแต่แรกเธอตั้งใจจะส่งชาโกะและเกณฑ์เข้าคุกเพื่อที่จะได้ช่วยเรจิออกจากเมืองนี้สักทีด้านชาโกะตื่นขึ้นมาในตอนที่เกณฑ์เข้าไปปลุกนั่นเพราะเขาอยากให้เธอออกไปจากที่นี่แต่เธอกลับบอกว่าเธอลุกไม่ขึ้นเขาจึงบอกอีกว่าเธอไม่ควรลงเอยแบบนี้และเธอก็ยังสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเองก็เช่นกันเขาควรเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วกลับไปรับกิจการต่อจากที่บ้านจากนั้นก็ให้เรจิเข้าทำงานด้วยส่วนเธอก็จะแต่งงานกับเรจิอีกทีและยังบอกอีกว่าที่ผ่านมาเธอคิดว่าเกณฑ์เป็นคนที่แย่ที่สุดในชีวิตของเรจิแต่พอเธอตัดสินใจอยู่ในเมืองนี้เธอก็เข้าใจเขามากขึ้นจากนั้นเกณฑ์ก็บอกว่าเรจิคือความมืดมิดในเมืองนี้และกำลังอ้าแขนเพื่อรอให้เธอเข้าไปดังนั้นถ้าเธอจะอยู่ในเมืองนี้ต่อก็ต้องมาเป็นผู้หญิงของเขาซะ ตอนที่ 84 ชาโกะพยายามลุกออกจากเตียงหลังจากที่เกณฑ์พูดแบบนั้นแต่เขาก็ดึงเธอกลับมาที่เดิมก่อนจะคร่อมตัวเธอไว้พร้อมกับบอกว่าอย่าหนีแต่ในตอนนั้นเองเรจิก็เปิดประตูเข้ามาพอเธอเห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งไปหาเขาทันทีและนั่นก็ทำให้เขาถูกเกณฑ์ชกเข้าที่หน้าอย่างแรงส่วนชาโกะก็ถูกเหวี่ยงไปบนเตียงจากนั้นเกณฑ์ก็เข้าไปหาเธออีกครั้งพร้อมกับบอกว่าจะพาเธอกลับบ้านแต่เรจิก็เข้าไปล็อกตัวเกณฑ์จากทางด้านหลังพร้อมกับบอกว่าเกณฑ์ต้องรีบออกจากที่นี่ไม่งั้นจะถูกจับเพราะก่อนที่จะมาที่นี่เขาได้พบกับชิบะซึ่งเธอบอกว่าชาโกะกำลังตกอยู่ในอันตรายแต่เธอก็ได้เรียกรถพยาบาลมาที่นี่ย้อนกลับไปก่อนที่เรจิจะมาที่อพาร์ตเมนต์เขาได้ขอเวลาจากชิบะในการเตือนเกณฑ์และพาชาโกะออกมาเธอจึงยื่นกุญแจให้เขาและบอกว่าถ้าพาชาโกะกลับบ้านได้แล้วก็นำมาคืนเธอแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ติดต่อเธอกลับมาจากนั้นเขาก็แยกตัวออกมาทันทีโดยไม่รู้เลยว่าเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นนั้นอยู่ในแผนการของชิบะทั้งหมดปัจจุบันเรจิมองหน้าชาโกะพร้อมกับบอกว่าถ้าเธอตายในตอนนี้มันก็คงไม่แย่ขนาดนั้นพอได้ยินแบบนั้นเธอก็นิ่งไปนั่นเพราะเธอนึกถึงเรื่องราวที่เคยได้อ่านจากหนังสือนิยายของโนโซเอะจากนั้นเธอก็เอื้อมมือไปหาเขาพร้อมกับบอกว่าเธออยากได้ยินคำนั้นจากเขาเพราะเธอเชื่อว่าเธอสามารถตายได้และกว่าจะถึงตอนนั้นได้โปรดอย่าปล่อยให้เธอไป ตอนที่ 85 ชาโกะคิดว่าตัวเองสมควรจะตายจริงๆเพราะเธอรู้สึกว่ามันจะต้องทำให้เธอมีความสุขอย่างแน่นอนและเพราะแบบนั้นเธอเลยพูดแบบนั้นกับเรจิไปแต่ในตอนที่เรจิกำลังจ้องมองเธออยู่นั้นเกนก็บอกให้เขาหลบไปเพราะไม่รู้ว่ากำลังเล่นอะไรกันอยู่จากนั้นชาโกะก็ถามขึ้นว่าทำไมทุกคนถึงไม่วิ่งออกไปให้ไกลๆเพราะอีกไม่นานชิบะจะมาที่นี่พร้อมกับรถพยาบาลเมื่อถึงตอนนั้นเกนจะทำยังไงต่อไปว่าแล้วก็ไปถามเรจิว่าเขายังมีเงินอยู่ไหม เขาจึงยื่นมันให้เธอซึ่งเธอก็รับมาพร้อมกับถามเขาว่าเธอสามารถใช้มันได้ไหมในตอนนั้นเขาคิดถึงคาซูแต่ก็บอกไปว่าได้เธอจึงบอกอีกว่าเธออยากออกไปจากเมืองนี้ซึ่งเขาก็ถามว่าเธออยากไปที่ไหนและคำตอบก็มีแค่โตเกียวเท่านั้นซึ่งเขาก็ไม่ได้คัดค้านอะไรและจะไปกับเธอด้วยซ้ำแต่เกนก็ถามขึ้นว่าเขามั่นใจแล้วใช่ไหมที่จะทิ้งครอบครัวไปชะโกะจึงบอกว่ารัฐบาลจะดูแลเองแต่เกนก็บอกว่าเขาไม่ได้ถามเธอเรจิจึงบอกว่าเขาเชื่อว่าครอบครัวของเขาจะอยู่ได้แม้ไม่มีเขาพอได้ยินแบบนั้นชาโกะก็ขอออกไปเตรียมตัวระหว่างนั้นเกนก็ถามเรจิว่าเขาจะฆ่าตัวตายกับเธออีกไหมเขาจึงบอกว่าถ้าเธอต้องการเขาจะทำนั่นทำให้เกนกัดฟันแน่นและเขายังถามอีกว่า จะทำยังไงเกนถึงจะออกจากเมืองนี้ได้แต่ยังไม่ทันได้คำตอบชาโกะก็เดินเข้ามาก่อนจากนั้นพวกเขาก็เปิดประตูออกจากห้องไปด้านชิบะพยายามติดต่อเรจิหลังจากที่เขาหายเงียบไปกับ1 ชั่วโมงแต่ก็ติดต่อเขาไม่ได้และเพราะแบบนั้นเธอจึงรีบไปที่อพาร์ตเมนต์แต่สิ่งที่เธอเห็นก็มีแค่ความว่างเปล่าซึ่งบอกว่าทุกอย่างสายไปแล้ว ตอนที่ 86 ชิบะเดินสำรวจทั่วห้องเพื่อดูว่ามีอะไรหายไปบ้างซึ่งก็เห็นว่ามีเสื้อผ้าบางส่วนหายไปแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นเธอก็บอกให้ตัวเองใจเย็นๆเพราะบางทีเรจิอาจจะกำลังหาทางออกด้วยตัวเองอยู่ก็ได้และเธอก็แค่ต้องทำความสะอาดบ้านรอเรจิได้เล่าว่าในตอนที่ยังเด็กจู่ๆลุงก็โผล่มาพร้อมกับเด็ก2 คนในตอนนั้นเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแม่มีพี่ชายแต่อยู่ได้ไม่นานแม่กับลุงก็ทะเลาะกันแต่เขาก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรไม่นานนักลุงก็พาเขากับคาซูขึ้นรถเพื่อไปทะเลและเขาก็ได้เห็นแม่วิ่งตามรถพร้อมกับร้องไห้ออกมาและนั่นทำให้เขากังวลจนเมื่อไปถึงทะเลเขาก็ไม่มีความสุขเลยเพราะเขากลัวว่าจะไม่ได้กลับบ้านอีกและนั่นเป็นครั้งแรกที่เขาออกจากเมืองชาโกะจึงถามว่าเขาไม่ได้ไปทัศนศึกษานอกเมืองตอนประถมใช่ไหมเขาเลยบอกว่าตอนนั้นยายหกล้มแต่แม่ของเขาหยุดงานไม่ได้เขาจึงต้องอยู่ดูแลและภาพในตอนที่อยู่ทะเลก็ราวกับเป็นความฝันเมื่อโตขึ้นเขาก็มักมองไปตามถนนเส้นหลักแล้วเอาแต่ถามว่ามันมีปลายทางอยู่จริงใช่ไหมชาโกถามอีกว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นหรือเป็นเพราะเขากลัวสุดท้ายเธอจึงเรียกเขาพร้อมกับบอกว่าตอนนี้มาถึงโตเกียวแล้วและทุกอย่างก็มีอยู่จริงด้านชิบะยังคงรออยู่ที่ห้อง แต่มันก็นานเกินไปแล้วในตอนนี้และเธอก็เอาแต่ถามว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนของเมืองเล็กๆแห่งนี้ ตอนที่ 87 ชาโกตื่นเต้นกับการมาโตเกียวมาก เธอเดินไปตามถนนและมองดูสิ่งต่างๆรอบตัว ระหว่างนั้นเกณฑ์ก็ถามเรจิว่าทำไมถึงบอกว่าชาโกะสามารถตายได้ เพราะตอนนี้อารมณ์ของเธอแปรปรวนไปหมดแล้ว เรจิจึงบอกว่าตลอดเวลาที่อยู่ในเมือง เขาเห็นเธอเป็นแสงสว่างเสมอ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้มันจะหายไปแล้ว และตอนนั้นเองชาโกะก็เดินชนกับผู้ชายคนหนึ่ง จนเรจิต้องเข้าไปถามอาการ ซึ่งเธอก็บอกว่าไม่เป็นอะไรมาก จากนั้นเธอก็พาเรจิและเกนไปที่มหาวิทยาลัยที่เธอคิดจะเข้ามาตลอด เธอมองนักศึกษาที่เดินผ่านไปผ่านมาสักพัก ก่อนจะชวนพวกเขาเดินออกไป ก่อนจะหันมาถามเกณฑ์ว่าต้องการซื้อเสื้อผ้าใหม่ไหม เขาไม่ตอบแต่ถามเธอกลับไปว่าเธอมาที่นี่เพื่อทำบางอย่างใช่ไหม เธอจึงบอกว่าเธอมาเพื่อให้เห็นกับตาว่าความฝันที่จะมาโตเกียวและเข้ามหาวิทยาลัยมันไม่เป็นความจริง แม้เธอจะบอกว่าเธอฝันที่จะมาโตเกียว แต่ความจริงมันเป็นเพียงสิ่งที่เธอสร้างขึ้น เพราะเธอไม่สามารถเป็นคนที่อยากเป็นได้ เธอแค่วางแผนจะสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อบรรเทาความปรารถนาของตัวเองเท่านั้น และตอนนี้เธออยากจะขอบคุณเรจิ เพราะเขาทำให้เธอรู้ว่าจริงๆแล้วเธออยากเป็นตัวละครหลักในหนังสือของโนโซเอะมาตลอด พวกเขาเดินมาถึงสะพานในช่วงค่ำซึ่งชาโกะได้บอกกับเรจิว่าเธอไม่ได้มีความกล้าเหมือนนากิที่จะชวนเขามาตายด้วยกัน แต่ถ้าเขาอยากไปกับเธอก็แค่ข้ามมาหาเธอ ซึ่งเขาก็ทำท่าจะเดินตามไป แต่เกณฑ์ก็คว้ามือเขาเอาไว้ พร้อมกับร้องห้าม แต่ชาโกะก็ยังชวนให้ข้ามไปหา ซึ่งไม่ใช่แค่เรจิ แต่หมายถึงเกณฑ์ที่เป็นรักแรกของเธอด้วย แต่เกณฑ์ก็บอกให้เธอหุบปากไป จากนั้นก็บอกว่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยสนใจเธอเลย และเธอก็ไม่ได้เป็นตัวละครหลัก เธอเป็นแค่ตัวประกอบที่ไร้ประโยชน์สำหรับเขาแล้วมีแค่เรจิเท่านั้นที่สำคัญ และเขาก็เชื่อว่าแม้แต่เรจิเองก็มองไม่เห็นเธอเหมือนกัน เพราะคนที่ชนะใจเรจิได้มีแค่นากิเท่านั้น พอได้ยินแบบนั้น เธอก็เดินเข้าสู่ความมืดไป ตอนที่ 88 เรจิพยายามจะตามชาโกไป แต่เกณฑ์ก็ดึงแขนเขาเอาไว้ ซึ่งเกณฑ์บอกว่าเขาเป็นคนบอกเองว่าเธอสามารถตายได้ แล้วทำไมเขาต้องพยายามห้ามเธอด้วย หรือเขากำลังหล่อหลอมให้เธอกลายเป็นนากิอีกคน และตอนนี้เขาก็มีความสุขเมื่อเห็นเธอจมลึกมากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายเขาก็รอแค่ให้เธอชวนไปฆ่าตัวตาย ซึ่งมันเป็นข้อแก้ตัวชั้นดี เพราะเขาไม่สามารถตายด้วยตัวเองได้ พอได้ฟังแบบนั้นเรจิก็บอกว่านั่นคือความจริงทั้งหมด ดังนั้นควรปล่อยเขาได้แล้ว แต่เกณฑ์ก็บอกให้เขาหยุดเล่นเกมนี้ได้แล้ว เรจิเลยบอกว่าเขาเกลียดเกณฑ์มาตลอด เพราะเกณฑ์ทำร้ายร่างกายเขาสารพัด ดังนั้นจึงไม่ใช่แค่ครอบครัวที่ทำให้เขาอยากตาย เมื่อถูกนากิชวน แต่เป็นเพราะเขาอยากเป็นอิสระจากเกณฑ์ด้วย แม้ว่าเกณฑ์จะบอกเขาถึงเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่มันก็ไม่สามารถทำให้เขากลับไปรู้สึกแบบเดิมได้ พอได้ยินแบบนั้น เกณฑ์ก็ร้องออกมาเสียงดังแล้วถามว่า เรจิคิดว่าเขาอยากอยู่ด้วยหรือไง นั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการเลย ซึ่งอย่างพูดไม่จบเรจิก็แทรกขึ้นว่าเกนชอบแม่ของเขาใช่ไหม เพราะเขามักเห็นเกนไปจับเสื้อผ้าของเธอทุกชิ้น ไม่เว้นแม้แต่ชุดชั้นในตอนที่ยังเป็นเด็ก และเขาอยากรู้ว่าเธอได้ถามเกนไหมว่าจะฆ่าพ่อของเขาพอได้ยินแบบนั้นเจนก็ปล่อยมือจากเรจิ ซึ่งเรจิยังบอกอีกว่ามันคงเจ็บปวดที่โดนหลอกใช้ แต่เกนก็ไม่สามารถพูดอะไรได้ เพราะคิดว่าสิ่งที่ทำเพื่อปกป้องเขา นั่นคือที่มาของความรู้สึกที่เกนมีต่อเขา แต่มันก็ควรมีแค่ความเกลียดชังเท่านั้น เพราะหลังจากนี้เขาคงไม่รู้สึกอะไรกับเกนไม่ได้อีกแล้ว จากนั้นเขาก็วิ่งตามชาโกะไป เขาตามหาเธอไม่พบจึงโทร โดยไม่สนใจข้อความของชิบะที่ส่งมาเลยแม้แต่น้อย แต่มันก็ไม่มีการตอบรับจากปลายสายเลย ไม่นาน ข้อความจากชิบะก็ส่งมาอีก เขาจึงได้แต่ขอโทษเธอในใจ จากนั้นก็ตัดสินใจโทรหาโนโซเอะแทน ด้านชิบะไปที่บ้านของยูโกะ เธอก้มหัวขอโทษยูโกะที่ทำให้เรจิหายไป และตอนนี้เธอก็อยากขอให้ยูโกะช่วยบอกที่ที่คิดว่าเขาจะไป เพราะเธอจะตามเขากลับมาให้เอง แต่ยูโกะกลับบอกว่าเขาจะไม่กลับมาอีกแล้ว หลังจากติดต่อกับโนโซเอะ เรจิก็ไปหาเขาที่โรงพยาบาล และเห็นว่าเขากำลังรักษาตัวอยู่ แถมสภาพยังโทรมลงอย่างเห็นได้ชัด และแล้ว Boy's Abyss หรือห้วงเหวลึกของเด็กหนุ่มเล่มที่ 9 ก็จบลง สำหรับวันนี้หลูน่าคงต้องขอลาไปก่อน โปรดติดตามพบกับ Boy's Abyss หรือห้วงเหวลึกของเด็กหนุ่มเล่มที่ 10 ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับดิฉันลูน่า วันนี้จะมาแจ้งข่าวดีให้เพื่อนๆทราบนะคะ ตอนนี้ช่องอ้วนน้อยซอย 2 ของเรานะคะ ได้เปิดบ้านรับสมาชิกแล้วค่ะ แบบ 35 บาทต่อเดือน ซึ่งเพื่อนๆจะได้กลายเป็นอสูรจันทราข้างแรม ที่ต้องคอยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความโหด ความสยอง เพื่อจะกลายเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นในอนาคต อีกทั้งก็ยังมีอีโมจิของตัวแสบๆเอาไว้ให้ใช้งานด้วย ถ้าหากใครที่อยากสัมผัสรสชาติความโหดแบบจัดเต็ม ไม่มีการตัดเซ็นเซอร์ ไม่มีการเบลออะไรทั้งนั้น รีบๆเข้ามาสมัครเพื่อจะเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรานะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาตลอดด้วยนะคะ ถ้าหากใครที่อยากชมและฟังสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอย 2 กลับมาแล้วนะคะ เป็นช่องที่จัดรวบรวมมังงะสนุกสนุกโหดสยองขวัญ ดิบเถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ เป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ แต่คือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและน้องๆนั้น ได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะ